กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ ครั้งที่ สามสิบหก วันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Sawat Tasila ศูนย์หกแปด ครับ บัดนี้เป็นวันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบหก ที่ข้าพเจ้านาย Sawat Tasila ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปณินิพุโต คุเนหิธรามาโนธานิปารมีหิจทิสติ ยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจรามิโสตินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนีราชาสา สุนันตุสักขโมคตัง สักเคกาเมจรูเป ชิริสิขารตะเนจันตาลิเกวิมาเน ทีเประเท จะคาเม ตรุวนาคหเนเคหวตุมิเกเต ภุมาจยันตุเทวหา จลทลวิสเมยขคันธปนาคา ติตันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโลยัมพทัน ตา ธัมมัสสวนกาโลยัมพทัน ตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนาภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนาภูตาวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตาสุสีราทิฏฐิเอตังนะเม ติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสริตาวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตาคุณะ โยควสัพปวัตตังอสุเมตยัมหิเปียตเทวยถาติทันเทเอกังวินาตาทิตารส เรสมาสัมภเวนาโลเกกถาเจจาจิเรนจาปตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตตสัทธัง วินยูหิปันทิตาชเนหิ วิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกทันจุปลาพนียังเกสันเจสุทุตุ สุทธุวิธิตังคุณกายตายานาเมหิเยวะ ชนะตายาวุสุวิสุตัมเป สมุปสตังมนสีสุทธาปสาทฐานังปุญญติ กานมะสมุตตมปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะขมุ ขาสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานาสัจเกกิริยายุปสันนิส ยุปนิสยัตถังสัมมากิเล สมราโสธนสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปานิหิจาปิสรนังคมนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมาจาปิสสตังสุปสันนจิตตา ตัทธานุปริจริยาสทารตาจาปุญเยนะตัทธาสุขะเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจาสทาปิสุวัตถิโหตุโยเจทธรรมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจยายายัมปีโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทการโร นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมะ มลาปกัตโตสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารสาตปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทัญจนิ นิวินายะกันจาตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตัวสัพพันตรายาจาวินาสเมนตัว ธัมโมทโชโยวิยาตัสสาวัตุสัทโธทัสเสสิโลกสาวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมทราสาธารี สาตาวโหสันติกโรสุขิโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลัง อุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตัวสัพพันตรายาจาวินาสเมนโตสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะภูปะกิเลสเขตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจา สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีราทิทิงตันเตชะสาติชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ บทสวดมโนการอัตถกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมาธัมมสสะสวากขาตาเสวเตนิทานโมมหาสังคสาปิวิสุทธสีลาทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตทัสสะรัตนัตยสสะทุกังนะโมโอมา กาติทัสสะทัสสะวัตถุตยสพเพนะโมการัปปภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการ การรัสสะ เตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา